จริงๆตังค์จัง60
ไม่ไงอีกล่ะ
บาทนะซื้อขวดหน่อยนะ
ขวดลอยอีกแล้ว
แม่น
มือนึงมือนึงนี่บ่ขึ้นสิเฮ็ดหยังบ่หอมเงินแต่สแต็กแต่เราเลยบ่
บ่ได้ขวดน้ำบ่แรงจัดหนักเด้
มันต้องจัดหนัก
แม่นแล้ว
ห่วย60มันสิพอ
บอก
ขวดใหญ่ไปเลยเนาะ
เออมามายังดีตุ๊ด
ห่วยเศร้าไปเลยเดี๋ยว
ไง
จัดหนักอีหลีเด้อ
โอ้ยแล้วอะไรปวดขา
ปวดขา เอาจังสันนั่งทานี่เด้อยิงสิเอาเงินไปซื้อให้ขวดใหญ่เนาะ จัดหนักอีหลีเด้อ จัดหนักอีหลีเด้อสิเอาไปซื้อให้เด้อซั่นน่ะ เอาอยู่นี่ล่ะ
มึงเอ้ยมึงอะเนาะ เว้าถึงนม ได้จับ ได้ลูบ ก็มีแฮง แฮงได้ดูด แฮงมีพลัง <laughs> แม่นบ่ครับพี่น้อง
ฮะ เว้าใหม่ก่อนดู มึงจับไปหยัง บีบไปหยัง นมผู้ใด
เออ พูดถึงนมกล่อง
เออ วางสั่นได้ไหม
เออ
คนเฮา สูงต่ำบ่สำคัญ สะดือต้องกันก็พอแล้ว เบ้ย เวท เวท
แม่นหยังนี่ล่ะ
เจ้าฮู้บ่ว่าเขายุบสภาแล้ว
ยุบสภาแล้ว
แม่น
เขายุบสภาแล้ว เขายุบสภาแล้ว
เอาหานี้หมู่เพิ่นไปนอแม่นสมดาวเด่นดงสมปานหวนเอ้ย สมนั้นแล้วสาไงน้อย ไงน้อยอยู่ในดาวเอาดง หมู่เขาล้อมแม่นเรียบส่งหอยหอมกันดา